ส่วนที่เทศบาลนครหาดใหญ่วันนี้ก็มีการจัด Big Cleaning Day นะคะของเมืองครั้งใหญ่ โดยเริ่มต้นการทำความสะอาดนะคะในบริเวณต่างๆค่ะ ซึ่งวันนี้เทศบาลนครหาดใหญ่ได้มีมาตรการเข้มข้นในการป้องกันการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ ทั้งการล้างทำความสะอาดการพ่นยาสารเคมีในแหล่งชุมชน ที่มีผู้คนพลุกพล่านรวมไปถึงการชัตดาวน์หรือปิดให้บริการชั่วคราวในสถานที่ที่มีผู้คนไปทำกิจกรรมกันเยอะๆ อย่างเช่นบริเวณสนามกีฬากลาง โดยล่าสุดนะคะวันนี้ได้มีการ Big Cleaning ที่บริเวณสนามกีฬากลางจิระนครครั้งใหญ่ครั้งแรกค่ะ โดยสำนักงานการศึกษาร่วมกับฝ่ายป้องกันปราบปรามนะคะ ขอไปกับฝ่ายป้องกันบรรเทาสาธารณภัย ดำเนินงานตามมาตรการป้องกันการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โดยทำความสะอาดบริเวณลู่วิ่ง ยาง รั้วสนาม สนามฟุตซอลโรงยิมเนเซียม รวมไปถึงบริเวณเข้าออกของประตู ลูกบิดประตูมือจับราวบันไดเก้าอี้ พร้อมทั้งมีการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ ภายในสนามกีฬากลางจิระนครของเทศบาลนครหาดใหญ่ ซึ่งการประกาศปิดให้บริการชั่วคราวนะคะของสนามกีฬากลางในครั้งนี้จะมีผลตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ค่ะ รวมทั้งจะมีการฉีดล้างทำความสะอาดนะคะภายในสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ที่พักผู้โดยสาร รวมไปถึงบริเวณถนนใจกลางเมืองหาดใหญ่ ในขณะที่สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาบางแห่งนะคะ ก็มีการประกาศปิดไปตั้งแต่เมื่อวานนี้อย่างเช่น ที่บริเวณสวนสัตว์สงขลา ซึ่งก็มีการประกาศปิดชั่วคราวตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ด้วย เพื่อความปลอดภัยของทั้งสัตว์ รวมไปถึงประชาชนที่เดินทางเข้าไปพักผ่อน ไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของเจ้าที่เทศบาลนครหาดใหญ่กันค่ะ
คือที่เราทราบกันเนาะในเรื่องของ โรค ติดเชื้อแพร่ระบาดนะโควิด สิบเก้า ที่เรา ทราบกันอยู่เนาะ ก็ เพื่อเป็นมาตรการในการ ป้องกันและการแพร่ระบาดของโรคนะฮะ ซึ่งสนามกีฬาเราเนี่ย เป็นพื้นที่ที่ประชาชนเข้ามาใช้บริการเยอะมากนะฮะ เราก็ต้องมีมาตรการป้องกันเพื่อความสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนที่มาออกกำลังกายเพราะทุกวันนี้ คนหาดใหญ่เนี่ยใช้พื้นที่ในออกกำลังกายในการออกกำลังกายเยอะมากนะฮะ เราก็เลยต้องมีมาตรการที่เข้มงวดนะฮะ อันดับแรกก็ช่วงนี้นะฮะทุกพื้นที่ที่เป็นสนามกีฬาของเทศบาลทั้งหมดเนี่ยจะดำเนินการทำความสะอาดและก็ฆ่าเชื้อทุกพื้นที่สแกนทุกพื้นที่เลยนะฮะไม่ว่าจะภายในภายนอกในอาคารสนามกีฬาแล้วก็สนามต่างๆแล้วก็ให้ทำความสะอาดพื้นผิวทำความสะอาดที่เป็นฝาผนังหรือราวจับทุกอย่างที่มีการสัมผัสนะฮะคนเข้ามามีการสัมผัสนะเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนทุกคนนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้หมายความว่าทำวันเดียวแล้วเลิกนะเราก็จะต้องมีการทำบ่อยๆอาจจะวันเว้นวันนะฮะทำเพื่อสร้างความมั่นใจมากขึ้นนะฮะ แล้วก็จะปิดการให้บริการชั่วคราวจนกว่าเรื่องของโรคนี้จะ เอาบางลงนะคะ สำหรับผู้ที่มาใช้บริการไม่ว่าจะมาติดต่อราชการหรือในส่วนไหนที่จะมาใช้พื้นที่ในสนาม อันดับแรกก็คือ เอ่อเข้ามาเนี่ยเราก็อยากให้มีแมสนะแมสเพื่อป้องกันนะคะแล้วก็ มาคัดกรองนะคะเราก็จะมีจุดคัดกรองที่เป็นหน่วยพยาบาลของสนามกีฬา แล้วก็ต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทำความสะอาดนะคะในการฆ่าเชื้อก่อนที่จะติดต่อนะอันนี้คือคงต้องขอความร่วมมือทุกคนที่เข้ามาใช้พื้นที่สนามนะคะตรงนี้ท่าน ปลัดปฏิบัติหน้าที่นายกท่านอมรวงศ์วรรณก็สั่งกำชับนะทุกพื้นที่ก็ ในสำนักงานนะสำนัก สำนักทุกสำนักทุกกองนะก็ให้ทำความสะอาดในพื้นที่ของตัวเองนะในเรื่องของรณรงค์คนที่จะเข้ามาด้วยนะคะ นะคะแล้วก็จะมีสนามกีฬาแห่งที่สองซึ่งอยู่ที่ ถนนใกล้วัดปักกิมนะคะก็บริเวณนั้นก็ ทำความสะอาดด้วยเหมือนกันค่ะก็แบ่งเจ้าหน้าที่ไปส่วนหนึ่งแล้วก็แบ่งกำลังทั้งหมดมาทุกจุดค่ะมีมีเจ้าหน้าที่ในการทำความสะอาดช่วยกันค่ะช่วยกันค่ะ